สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ วันนี้พบกันในรายการพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันหลักร้อยนะครับ ใน อี พี ที่ แปดสิบห้า แล้วนะครับผม หากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก ตรงนี้เลยนะครับ เบอร์โทรนี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางนะครับผมแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการนะครับผมพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจสนใจอยากเช่าบูชาก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับ วันนี้ก็จะมีพระเหรียญนะผมพระเนื้อชินนะผมพระผงนะครับ แล้วก็พระสมเด็จนะครับผม แล้วก็มีพระงานประกวดมาสององค์นะครับผมที่ผมได้มาด้วยนะครับ พอดีผู้ใหญ่ใจดีแบ่งปันมาให้นะครับผม ผมก็ได้นำนำมาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube กันนะครับเนาะ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะผมก่อนที่จะแจ้งว่าปิดนะครับ กติกาเหมือนเดิมนะผมให้พี่ๆแจ้งเป็นหมายเลขนะครับเนาะ ให้แจ้งเป็นหมายเลขนะผมจะมีหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ แล้วก็แจ้งเป็น อี พี นะครับผม อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ แปดสิบห้า นะครับผมจะลงในวันที่ ยี่สิบหก ตอนเช้านะผมเวลา หกโมงนะครับ หากพี่ๆพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับผม ในรายการที่หนึ่งนี้นะผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอยู่ในกรอบพลาสติกเดิมๆแบบนี้นะครับ ผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับเนาะ รายการที่ผมแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ พี่ๆลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมถูกใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะเป็นปีพศสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับพี่ๆลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะ นี่นะครับผมในรายการที่หนึ่งนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลี่ยมพลาสติกนะผมแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทนะผมแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองนะครับ ในรายการที่สองนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ นี่นะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการที่ผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะแปดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะผมมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ หากมีเสียงรบกวนอย่างไรผมขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม นี่สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นกรอบเลี่ยมเปิดผิวนะครับผม คนสมัยก่อนก็จะชอบเลี่ยมเปิดผิวไว้นะครับเพื่อให้โชว์ผิวขององค์พระนะครับผมให้เด่นตระหง่าเวลานำขึ้นคอห้อยบูชานะครับ ลักษณะผิวก็จะเดิมๆนะครับผมมีคราบเหงื่อนะครับผมมีอะไรแบบนี้นะผมเวลาโดนอากาศก็จะมี ทำปฏิกิริยากับตัวขององค์พระนะครับ สวยเดิมคมชัดผมเหรียญพ่อกันวัดพญานะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับเนาะแปดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมในรายการที่สองนะครับ ในรายการที่สามอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะไม่แน่ใจว่าเป็นพระผงหลวงปู่บุญหรือเปล่านะครับผม พระผงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหรือเปล่านะหากผิดพลาดอย่างไรขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ องค์นี้นะครับผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ลองชมไม่ชอบชมให้ถูกใจนะครับผม หากพี่ๆท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้นำพระดีๆสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆในช่องทาง YouTube กันนะครับน้อง นี่นะครับ อาจจะพูดผิดไปบ้างขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม องค์นี้นะผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ พระไม่ทราบที่แต่ผมไม่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพระผงหลวงปู่บุญหรือวัดกลางบางแก้วหรือเปล่านะครับ หากพี่ๆท่านทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมในรายการที่สี่นี้ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับผมเหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนะครับเนาะ นี่นะสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผมรับประกันพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับขอพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม นี่นะผมที่ระลึกอุปัชฌาย์วัดบ้านทวนนะครับ สภาพสวยเดิมคมชัดนะครับ รายการนี้แบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผม ในรายการที่ห้านี่ก็จะเป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ในรายการนี้เปิดในราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ ในรายการที่ห้านี้นะครับเนาะ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม สนใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้เหมือนกันนะครับพี่ๆ ถ้าแอดมาแล้วสามารถส่งสติกเกอร์มาได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าไม่ทักมาหรือว่าไม่ส่งสติกเกอร์มาผมก็ไม่เห็นนะครับผมก็ไม่สามารถติดต่อกลับหาพี่ๆได้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายที่บ้านนะครับเนาะ เสียงรบกวนก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับ ในรายการที่หกนี่ก็จะเป็นนาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมนาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ไตรมาสหนึ่งแปดนะครับเนาะ เนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พระผิวเดิมเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจนะครับ แต่ละรายการ เอ่อ พระสวยๆเดิมๆทุกรายการนะครับพี่ๆ พี่ที่เช่าบูชาไปแล้วได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับเนาะ นี่นะครับผม ไตรมาสหลวงปู่ทิมนะครับผมหนึ่งแปดนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับผมรายละเอียดจุดต่างๆนะครับ ชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจนะครับผม พระเลือกเจ้าของนะครับเนาะ องค์นี้เปิดในราคา สี่ร้อย บาทนะครับ องค์นี้เปิดในราคา สี่ร้อย บาทนะ พอดีผมลืมแจ้งราคาไปขออภัยด้วยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผม ในรายการที่เจ็ดนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับผม อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะ ทรงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่ออะไรนะครับผม ในรายการนี้แบ่งปันในราคา หกร้อย บาทนะครับผม แบ่งปันในราคา หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับ อันนี้จะเป็นข้างกนกด้วยนะครับ สวยเดิมนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ ลองทักมาสอบถามกันได้ใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เปิดในราคา หกร้อย บาทนะครับเนาะ เปิดในราคา หกร้อย บาทนะครับผม สำหรับพระปิดตานะผม นี่ครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการที่เจ็ดนะครับเนาะ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับ ในรายการที่แปดก็จะเป็นพระเนื้อชินนะครับผม พระเนื้อชินนะครับ องค์นี้แบ่งปันในราคา ห้าร้อย บาทนะครับผม แบ่งปันในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะพระเนื้อชินสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆลองดูผิวลองดูเนื้อกันก่อนได้นะครับ ลองพิจารณาลองดูลองชมกันได้เลยนะครับเนาะ ภาพในวิดีโอนี้ก็จะชัดที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าหากพี่ๆอยากดูว่าองค์จริงเป็นอย่างไรเราสามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็จะตรงในวิดีโอนี้แน่นอนนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับผม พี่ๆท่านใดมีเวลาว่างในยามเช้านะครับผม เปิดเข้า YouTube มาดูช่องวัตถุมงคลสีทิศก่อนได้ครับผม รายการดีๆแบบนี้นะครับผม ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับ องค์นี้เปิดในราคา ห้าร้อย บาทนะครับเนาะ ในรายการที่แปดนี้นะครับ ในรายการที่เก้านี่ก็จะเป็นพระปิดตาเศียรแหลมนะครับผม พระปิดตาเศียรแหลมนะครับ นี่นะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ฐานสูงด้วยนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่อทับวัดทองหรือเปล่านะครับผมหากผิดพลาดอย่างไรขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ ชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจก่อนที่จะแจ้งว่าปิดนะครับหากแจ้งว่าปิดแล้วก็สามารถแจ้งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับเนาะ จะส่งทุกวันนะครับผมพี่ๆรับประกันพระเครื่องทุกรายการได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอแน่นอนนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผม ในรายการที่สิบก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่ครับผมอันนี้จะเป็นหลังหนังสือนะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆดั้งหลวงพ่อคมชัดนะครับ ใบหูคมชัดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้แบ่งปันในราคาหกร้อยบาทนะครับเนาะแบ่งปันในราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจนะครับผม ถูกใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาเบอร์นี้กันได้เลยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ในรายการที่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็น เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่ทิม นี่ครับผมอิสริโกนะครับ วัดละหารไร่นะเจริญพรบนนะครับรุ่นนี้มาแรงนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ องค์นี้แบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทนะครับแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ สวยเดิมเลยนะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ตอกหนังสืออ๋อตอกโค้ดตัวหนังสือชัดเจนนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผม เปิดในราคาแปดร้อยบาทนะครับเปิดในราคาแปดร้อยบาทนะครับ อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผม ในรายการที่สิบสองก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ด้านหลังจะมีฝังตะกรุดอยู่สองดอกนะครับอยู่ในเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นเลี่ยมเงินพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับ นี่นะพี่ๆลองดูสภาพผิวพระนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับองค์นี้ผมแบ่งปันในราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคา สองพัน บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับด้านหลังฝังตะกรุดอยู่สองดอกนะครับเนาะ นี่ครับลองดูซุ้มนะครับ สวยมากนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฝังตะกรุดอยู่สองดอกนะครับ ตำหนิชัดเจนนะครับพี่ๆลองดูลองให้ชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับผม ในรายการถัดมานะผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับ ในรายการที่สิบสามก็จะเป็นพระสมเด็จนะผมพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ ในรายการนี้เปิดในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจได้เลยนะครับผม จะส่งฟรีทุกรายการนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านใดชอบหรือสนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวยเดิมทุกรายการนะครับพี่ๆพระสมเด็จนะครับ มวลสารเดิมเลยนะครับผมพี่ๆลองดูกันลองชมกันก่อนได้นะครับ แปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับเนาะ ในรายการที่สิบสี่นี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์หกชั้นนะครับผมอกตลอดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับเพื่อดูตำหนิแล้วก็ดูชั้นที่พระสมเด็จเกศชโยนะครับผมมีหกชั้นนะครับ นี่ครับอกตลอดนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะพระสวยเดิมคมชัดทั้งมวลสารดั้งเดิมนะครับ รายการนี้แบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะแบ่งปันในราคาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับหากท่านใดสนใจสองรายการนะที่เป็นพระสมเด็จรายการก่อนหน้านี้นะครับผมในรายการที่สิบสามนะครับแล้วก็รายการที่สิบสี่นี้นะครับ สนใจปิดพร้อมกันนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับ อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะ สวยเดิมคมชัดนะครับ ในรายการที่สิบสี่นี้นะครับ ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับ ในรายการที่สิบห้านี่ก็จะเป็นพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่นะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า พระคำหมากคำข้าวหรือเปล่านะครับผิดพลาดอย่างไรขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วัดท่าสุงนะครับผมเป็นเนื้อผงนะครับ เลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้นะครับแต่องค์พระยังดูสวยสดงดงามอยู่เลยนะครับผมเนื่องจากเจ้าของแกได้มาแล้วแกเลี่ยมเก็บไว้เลยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ในรายการนี้ผมขอแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ชมไม่ชอบชมให้ถูกใจก่อนที่จะแจ้งว่าปิดนะครับพี่ๆมีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับ ในรายการที่สิบหกนี้ก็จะเป็นพระหลวงพ่อคูณนะครับผมพระหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ อยู่ในกรอบเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมจะลองลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะผมเนื่องจากแสงไฟสะท้อนนะครับเนาะ แต่มีรอยจานนะครับผม ดังหลวงพ่อโด่งๆเลยนะครับ นี่นะครับผมรอยจาน สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้แบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์นี้แบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้านะครับ รุ่นนิยมที่สุดของหลวงพ่อคูณแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับเนาะองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีเหรียญปีหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสองด้วยนะครับผมหนึ่งสองนี่ก็นิยมเหมือนกันนะครับผมแต่จะนิยมน้อยกว่าหนึ่งเก้านิดนึงนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เจ้าของบ้านนี้แกก็ชอบสะสมหลวงพ่อคูณนะครับผมได้มาผมก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ ก็เลยนำมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ จะลองลงกล้องให้ดูนะครับ จีวรคมชัดนะครับ เส้นสายฝนแบบนี้วิ่งผ่านนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับผมหน้าหลวงพ่อคมชัดนะครับ ในรายการที่ขออนุญาตนะครับสิบเจ็ดนะครับ <laughs> อาจจะหลงลืมกันไปบ้างนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอันนี้จะเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับปีหนึ่งสองนะครับเนาะจะสร้างที่วัด แจ้งนอกนะครับวัดแจ้งนอกนะครับ องค์นี้แบ่งปันในราคาเท่ากันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาเท่ากันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจสองรายการขึ้นไปนะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับหรือถ้าหากพี่ๆท่านใดสะดวกโอนนะครับผมก็จะมีราคาพิเศษให้เหมือนกันนะครับ ทางช่องของเราจะส่งฟรีทุกรายการนะครับ ได้รับพระตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นก่อนหน้านิดนึงนะครับผมก็จะมีพระใบประกาศได้มาสององค์นะครับผมเนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่แบ่งปันมาให้นะครับก็จะมีพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพร้อมใบนะครับผมแล้วก็จะมีพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมหนึ่งองค์นะครับผมพร้อมใบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะนี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาองค์ที่สิบแปดมาให้ดูก่อนนะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกมาจากกล่องแป๊บนึงนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้ รุ่นสองนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับโอ้สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ พร้อมใบประกาศเลยนะครับผมผมจะลองลงกล้องให้ดูนะครับ สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับพี่ๆติดใบประกาศรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับองค์นี้นะครับ ตะกรุดด้านล่างฝั่งอีกหนึ่งดอกนะครับ ลองดูกันก่อนได้นะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับ แต่อย่างไรในคลิปวิดีโอนี้ก็จะชัดที่สุดแล้วนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผม วัดประดู่ฉิมพลีเนื้อผงใบลานนะครับ มือสั่นเลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับองค์นี้นะครับ ในรายการเอ่อที่สิบเดี๋ยวครับขอที่สิบแปดนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนี้นะครับ พร้อมใบประกาศนะครับผม ขออนุญาตเก็บพระสักครู่นะครับ นี่นะพร้อมใบประกาศเลยนะครับ พี่ๆที่เช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมใบประกาศแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยมากครับเนาะ องค์นี้ผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆไม่ต้องเป็นกังวลว่าพระจะได้รับความเสียหายหรือว่าอย่างไรนะผมจะส่งให้แพ็คแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีไม่มีแบบ แตกหักหรือว่าอะไรแน่นอนครับ แพ็คแบบอย่างดีเลยนะครับพี่ๆในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมจะเป็นพระ งานประกวดเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ติดรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับขออนุญาตปิดสักครู่นะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะครับองค์นี้นะครับ มืออาจจะสั่นนิดนึงนะพระสวยมากจริงๆนะครับ องค์นี้ที่พี่ถ้าพี่ๆท่านใดบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมใบประกาศเลยนะครับ ในรายการนี้แบ่งปันในราคาเท่ากันนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ แบ่งปันในราคาเท่ากันนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ติดใบประกาศรางวัลที่หนึ่งนะครับ พี่ๆท่านใด เห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมสามารถทักติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรผมจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ สามารถติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆ พอดีว่าผมเป็นคนที่นอนดึกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะผมว่าจะรบกวนผมหรืออย่างไรนะครับผมพี่ๆเอาที่สะดวกได้เลยนะครับผมติดต่อผมมาได้ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับผม ผมจะเอาใบประกาศให้ดูด้วยนะผมได้มาพร้อมใบเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็น ชื่อใบประกาศนะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับ ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ก็จะมีอยู่สององค์นะครับเนาะ พระพร้อมใบประกาศนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดพระสักครู่นะครับ นี่ครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับ ในรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผม จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ปีพศสองห้าหนึ่งหกนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในรายการนี้แบ่งปันในราคา ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับผมแบ่งปันในราคา ห้าร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ ชมไม่ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม มีภาพเพิ่มเติมให้ชมนะครับผมอย่าลืมทักไลน์ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็มีนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ไลน์แอดจะเป็น หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมจะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม อยู่ในพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับผมพระจังหวัดลำปางนะครับ นิยมเก็บกันนะครับผม องค์นี้นะครับ สวยมากเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันให้ชอบใจได้เลยนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็จะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ กะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับผมอันนี้จะด้านหลังจะมีฝังตะกรุดทองอยู่หนึ่งดอกนะครับจะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับ หนุนดวงหนุนโชคลาภนะครับ พี่ๆท่านใดเช่าบูชาไปแล้วก็จะหนุนดวงให้พี่ๆมีดวงที่ดีขึ้นแล้วก็โชคลาภที่มั่นคงขึ้นนะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันในราคาแบ่งปันเลยนะครับเนาะ หกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคานี้เลยนะครับผมหกร้อย บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังก็จะมีตะกรุดทองฝังอยู่หนึ่งดอกนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับผม สวยมากนะมีรอยจานนะครับแบบนี้เลยนะครับ ลองชมให้ชอบชมให้ถูกใจแล้วแบ่งปันในราคาหกร้อยบาทนะครับ ในรายการถัดมานะครับผมในรายการถัดมา ขออนุญาตสักครู่นะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ ในรายการที่ยี่สิบสองนี่ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ องค์นี้จะเป็นมีเชือกด้วยนะครับผมนี่นะครับพันรอบองค์นะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ องค์นี้แบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยบาทนะแบ่งปันในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผม อย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขนะเวลาจะแจ้งว่าคำว่าปิดนะครับ มีหมายเลขทุกรายการนะผมให้ดูหมายเลขก่อนนะครับผมแล้วก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น อี พี ด้วยนะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่แปดสิบห้าแล้วนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องวัตถุมงคลสีทิศนะครับผม ได้นำพระบ้านเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆอีกนะครับ เดินทางมาถึง อี พี ที่แปดสิบห้าแล้วนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ ในรายการที่ยี่สิบสามนี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ องค์นี้แบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทนะครับ แบ่งปันในราคาห้าร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ ชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจนะครับผมก่อนที่จะแจ้งว่าปิดนะครับ รายละเอียดสวยเดิมคมชัดนะครับ ลองทักมาคุยทักมาสอบถามกันก่อนได้ครับสนใจหลายรายการมีราคาพิเศษให้นะครับ เดินทางมาถึงใน รายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ ใน ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ ในรายการที่ยี่สิบสี่นี้ก็จะเป็นพระชินราชใบเสมานะครับผมพระชินราชใบเสมานะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองชมไม่ชอบชมไม่ถูกใจได้เลยนะครับผม องค์นี้ผมแบ่งปันในราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับแบ่งปันในราคาหกร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับ พระชินราชใบเสมาสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมใน ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ พี่ๆสามารถโทรเข้ามาได้นะครับ พอดีผมนอนดึกนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับเนาะ แต่เวลาคลิปนี้ผมจะลงทุกๆหกโมงเช้านะครับ แต่ถ้าหากพี่ๆท่านใด เห็นวัน เอ่อ วันที่ วันอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักมาได้เหมือนกันนะครับผม อาจจะมีบางรายการที่ยังมีอยู่นะครับ อันนี้ หกร้อย บาทนะครับผมในรายการที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี ที่ แปดสิบห้า แล้วนะครับ ใน อี พี ที่ แปดสิบห้า นี้ก็จะเป็น เอ่อ พระของขวัญนะครับผม หรือว่าสมเด็จวัดปากน้ำนะครับ พระของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับ เนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะครับ สำหรับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ หรือว่าพระของขวัญนั่นเองนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ มีภาพเพิ่มเติมให้ชมทุกรายการนะครับพี่ๆ นี่ก็จะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี ที่ แปดสิบห้า แล้วนะครับ สนใจอย่างไรอย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะใน ไลน์ แอดตรงนี้นะครับ หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ แต่ช่วงท้ายวิดีโอผมก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อของผมไว้นะครับพี่ๆ ถ้าหากดูไม่ชัดอย่างไรก็ดูช่วงนั้นก็ได้นะครับผมช่วงท้ายของวิดีโอนี้นะครับผม
หากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะใน ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมชื่อจะเป็นชื่อช่องวัตถุมงคลสี่ทิศเลยนะครับหรือว่าจะเป็นโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ อี พี หน้าฝากพี่ๆกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ